ก็สวัสดี เอฟ ซี ในไทยและต่างแดนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยากกินลาบนะครับ ลาบก้อยนะครับนะครับ แล้วก็มีอาหารที่ ทำไว้เมื่อเช้า แล้วก็มีที่เหลือทอดปลาไว้เมื่อคืนนี้หน่อยก็เอามากินนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ มาทานด้วยกันเลยครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ในไทยและต่างแดนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยากกินลาบนะครับ ลาบก้อยนะครับนะครับ แล้วก็มีอาหารที่ ทำไว้เมื่อเช้า แล้วก็มี ที่เหลือทอดปลาไว้เมื่อคืนนี้หน่อยก็เอามากินนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ มาทานด้วยกันเลยครับ มาครับทุกคนครับ ขออนุญาตดื่ม น้ำอร่อยก่อนนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะมื้อนี้เรากินลาบนะครับ เราต้องมีน้ำอร่อยนะครับ นะครับ แมงวันเริ่มมานะครับ ไม่ได้ปิดประตูหลังบ้าน ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าลาบ นะครับ นี่ครับ ขออภัยพี่น้องที่ไม่กินดิบนะครับ เพราะผมอยากนะครับ ลืมบอกให้เขาใส่เลือดเยอะๆเนาะ ก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ ตุ้ยเอาไปคำใหญ่ๆครับ มีบางพี่น้องบางท่านก็บอกว่าอยากชมคลิปยาวๆนะครับ บางทีผมลงไปก็ยอดวิวอ่า มีไม่เท่าไหร่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ เราสามารถลงควบคู่กันไปได้เนาะพี่น้องครับ อาหารผมมันไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ พี่น้องไม่ได้หรูหรานะครับ ผมเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับ นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ง่ายถ้าหนวกหูมากก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับมดเยอะก็อยู่ไม่ได้ครับ ห้องเช่าแพงจัดเราก็อยู่ไม่ได้ครับเราต้องหาที่ให้เหมาะสมกับเรานะครับ ปลาเค็มมันก็เค็มสมชื่อนะครับ ไม่งั้นเขาไม่เรียกปลาเค็มเนาะ ซื้อลาบเขาให้แค่กระหล่ำมาหน่อยเดียว กับหัวละพา นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับจริงน่าจะมีต้นหอมอาจจะแพงเนาะได้สักต้นหนึ่ง นี่ครับ เมื่อคืนผมหิวข้าวผมกลับมาผัดอืมดอกเอ่อไม่ใช่ดอกเนาะผักกวางกวางตุ้งนะครับซื้อที่เซเว่น แล้วก็มาทอดปลาที่ซื้อมา ปลาสลิดนะครับกับปลาเค็ม ขออนุญาตเพิ่มน้ำอร่อยอีกสักนิดนะครับ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ เพราะว่าเพิ่ม อรรถรสในการในการกินนะครับพี่น้องครับนะเพราะ ทุกอย่างอยู่อาหารทุกอย่างก็อยู่ที่คนชอบนะครับนะครับเราไม่ต้องดราม่ากันนะครับ เรามีอะไรเราก็กินไปก่อนนะครับ ผมกินไม่ไม่ได้เรื่องมากขอให้มีกินผมก็อยู่ได้ครับมีข้าวไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เรามีข้าวแล้วเนี่ยอาหารเราบางทีเราไม่ได้ซื้อไปเก็บผักตามรั้วเก็บผักบุ้งเนาะ ชีวิตวิถีบ้านๆนะครับผมไม่ใช่เกิดมารวยผมชีวิตติดดินเหลือเกินครับลำบาก นะครับ คนจนเดินไปไหนก็ไม่ค่อยมีใครอยากทักเขากลัวเรายืมเงินพี่น้องนะครับผมก็ จดจำทั้งชีวิตมาเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับพี่น้อง คนดีๆเขาก็เอ่ออยากช่วยเหลือเอื้อนยื่นมือเข้ามาช่วยก็มีครับนะ อันนี้เป็นปลาเค็มผมทอดเมื่อคืนนะครับ ถ้าพี่น้องดูคลิปย้อนหลังเมื่อคืนลองเข้าไปดูนะครับผมกลับมาเกือบ สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มหิวครับ ตุ้ยก้อยเข้าไปนี่ครับก้อยก้อยขมนะครับ ไปสั่งก้อยเสือเขาไม่มีเนื้อเสือ บางคนถามว่าผมทำไมกินเป็นผมเมื่อก่อนผมกินไม่เป็นนะครับ ผมมีเพื่อนคนอีสานเยอะก็เลยกินเป็นครับ เมื่อก่อนทำงานโรงงานน่ะเพื่อนส่วนมากอีสานกันเยอะเลยครับเยอะจนผมจะเอ่อว่าวอีสานไปน้ำมันนะครับ นะครับ ลางเทื่อผมก็ว่าวไป น้ำเขาโลด ได้ยินทุกวันมันก็พูดได้ครับจริงๆแล้วฟังเข้าใจเมื่อก่อนผมฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาอีสาน คำไหนเป็นคำไหน ครับ วันละคำครับ เพราะจริงๆผมเป็นคนภาคกลางบ้านผม บ้านผมผมเกิดอยู่ลพบุรีครับ ถ้าใครดูคลิปผมจบเนี่ยจะรู้เรื่องครับรู้เรื่องแล้วก็บางบางคลิปก็ได้ความรู้นะครับ นะครับ นี่ตุ้ยเข้าไปครับ อันนี้ขับรถไปซื้อตรงไกลครับ แถวนี้ไม่มีขาย เรากินแค่พออยากนะครับถ้าเราอยากกินเยอะๆเราซื้อมาสัก ครึ่งโลนะครึ่งโลก็ร้อย หกสิบเจ็ดสิบบาทเองครับ กินคนเดียวก็ไม่หมด ต้องไปตลาดที่เขียงนะครับ เพราะผมมาอยู่แถวนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าแถวไหนมีนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนะครับพี่น้องครับ เผื่อวันหน้าเราเจอกันนะครับพี่น้องบางคนอาจจะอยู่ใกล้ผมก็ได้ไม่แสดงตัวผมเจอคน ในเพจก็น่าจะลพบุรีหรือเปล่าผมว่าเข้าไปคอมเมนต์หลายอย่างก็ยังไม่เคยเห็นทักตอบมานะครับก็ไม่เป็นไร เห็นเขาลงมาเจ้าพ่อสัมมการมีลงมีดิงครับบ้านเกิดเมืองนอนผมครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านแต่เล็กๆน้อยๆครับไม่มีพ่อแม่ครับ เกิดมาห้าขวบแม่ก็เป็นโรคมะเร็งเสียไปครับ แต่คนเก่าๆที่เห็นผมดีใจเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเก่าๆรุ่นพ่อครับ แทบจะไปหมดนะครับ คนที่เข้าใจผมก็มีครับผมไปไม่มีที่นอนก็ ไปนอนได้เพราะบ้านผมไม่มีครับ ภูมิลำเนาผม ผมเป็นผู้อาศัยครับ อยู่ในจังหวัดลพบุรีก็ยังผู้อาศัยมีญาติต่างหากอยู่ครับ แต่ไม่ได้เจอกันครับ เราต้องอมี ที่มีบ้านเป็นของตัวเองครับถึงจะ เปลี่ยนย้ายมาอยู่ได้นะครับ ผมก็พยายามหาความรู้นะครับจริงๆผมไม่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะครับ ผมอ่านออกได้พูดได้ผมก็ดีใจแล้วครับ คลิปนี้ก็เอาสัก สิบเอ็ดสิบสองนาทีก็พี่น้องอาจจะ มาชมนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ถ้าชมคลิปผมผมให้ความรู้บางอย่างนะครับ คนไหนไม่มีเน็ตทักผมมาได้ครับใช้ได้ตลอดชาติครับ อันนี้พริกชัยชัยจินดาครับ ซึ่งผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้หรอกแต่พริกนี้สุกแล้วมันหวาน แมงวันชอบเข้ามาเนาะมันได้กลิ่นของคาวๆ เอาเอาน้ำส้มถูพื้นนะครับแมงวันจะไม่มาครับเดี๋ยวผมอิ่มแล้วผมก็จะเอาผ้าซับน้ำ ชุบน้ำส้มไปหน่อยๆแล้วมาถูพื้นนะครับ แมงวันหนีหมดครับลองดูนะครับ อืม แซ่บอยู่ครับ ถูกน้ำอร่อยไปมันมันมันแซ่บหมดแหละผมว่า ผมอยากกินแบบที่เขาไปฆ่าในป่า เนาะ สดๆใหม่ๆแบบนั้นน่ะ แบบลาบคาโคงก้อยคาโคงกันน่ะสดใหม่ ผมอยากกินอย่างนั้นนะครับจริงแล้ว ไม่ได้กินง่ายๆอะ นอกจากคนฆ่า อืม ตุ้ยเข้าไปคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ไข่ดาวก็มีมันไม่ทันได้กินเลยทอดเมื่อเช้าสองใบ หรืออาจจะเอาไว้เที่ยงเนาะถ้าไม่ได้ออกไปไหนเนาะ บางคนดูคลิปผมมาแต่ละคลิปว่าผมอืม แต่ละคลิปผมไม่ได้ ผมคนบ้านๆพี่น้อง เนาะอันไหนพูด ไม่ถูกหรือว่าไม่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับผมก็พูดตามตามความเป็นจริงของผมนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรกินพริกเปล่าๆ พริกมันหวานครับตามด้วยลาบ ผมอาจจะไม่ใช่ลูกอีสานแท้นะครับแต่แต่ว่าพอผม พอผมเนี่ยคนอีสาน แต่ผมมาเกิดอยู่ลพบุรี นะครับ พอคนคนอีสาน อีสานแท้ครับมาทั้งอุบลเลยพอผม บางคนบอกผมพูดอีสานได้ ผมก็พอไปได้ฟังสำเนียงเมื่อก่อนผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนผมเป็นเด็กน้อยไม่รู้เลย พ่อพาไปนี่ไม่รู้เลย พาไปนั่งกินข้าวบ้านพวกบ้านหมู่เขาเขาต้อนรับกันเนี่ยผมผมไม่ชอบเลยอาหารที่เอามากินนะครับ ปลาแดกปลาร้าบองอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ อันนี้สมัยผมเด็กๆครับ อาหารที่เด็กๆชอบมีหมูทอดอะไรประมาณนี้ครับ สมัยผมเด็กๆหมูทอดไข่ทอด อันอันนั้นก็อาจจะความคิดเราเนาะต้องขออภัยเราอาจจะบาปเนาะ พ่อก็พาเรากินตามภาษาที่มีกินนะครับ พ่อผมก็เสียไปนานแล้วครับ ยี่สิบแปดนี่ก็ว่าจะทำบุญเจ้าของห้องเขาจะทำบุญผมก็จะอุทิศส่วนกุศลแล้วก็มาตักบาตร กับเขานะครับ พี่น้องอาจจะรำคาญเนาะครับ ถ้าฟังที่ผมพูดไปแล้วก็ ไม่จบ นะครับ ไม่จบนี่มาทั้งโคราชนะครับ นะ กินเข้าไปครับ กินเพื่ออยู่พี่น้องถ้าผู้ใดกินบ่ได้ก็ กินบ่ได้กินว่าแซ่บก็ตายเท่านั้นนะครับ ไปหาหมอครับ เนาะ เราต้องเกิดมาเราต้องกินเพื่ออยู่ครับ มีอะไรกินเราก็กินไปเพื่ออยู่เพื่อ ดำเนินชีวิตประจำวันครับพี่น้อง นี่หัวหอมกับตุ้ยเข้าไปครับ นี่ครับสดๆ ผมไม่ซีเรียสเรื่องที่ว่า คนไหนดูไม่ดูก็ เนาะ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับ ทั่วโลกมันต้องมีคนดูแล้วว่าไงนะครับเนาะ ไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีรายได้ผมยังไม่กล้าแนะนำครับแต่ผมก็เรียนรู้มาเยอะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ ทุกอย่างผมคนลูกทุ่งคนบ้านๆไม่ได้มาอวดโอ้ว่ามีนะครับผมคนยากคนจนด้วยครับพี่น้อง เรื่องคนจนหากินแบบภาษาบ้านๆนะครับ ผู้ลางคนก็ว่า เห็นกินปลากระป๋องซุมือซุมือก็ว่าผมจน เนาะแต่ว่ามีเงินกินบ่ ข้อยก็ถามว่า ว่า แต่ข้อยบ่มีเงินกินเจ้าโอนให้ข้อยบ่ข้อยไปซื้อกินข้อยบ่มีเงินกินแล้วล่ะข้อยกินแนวภาษาข้อยล่ะข้อยวางซี่เนาะ เนาะ บางเทื่อข้อยลงคลิปว่ามีรถขับรถหยังก็ ก็จะเบิ่งไปอีกแนวนึงเนาะคนเฮาบ่ได้อวดรวยเด้ครับพี่น้อง บ่ได้อวดรวยครับ คนรวยจริงๆเขาก็บ่ได้อวดครับผมก็ว่าผม คนยากอยู่บ่ได้รวยครับเนาะ ผมทุกข์อีหลีพี่น้องครับ ผู้ลางคนก็บ่อยากคบผม บ่อยากคบหรอกคนจน ไปทางไหน มาทางไหนเขาก็บ่อยากคบครับขนาดคนอยู่ใกล้เขาบ่อยากคบ เขาย่านเฮายืมเงินเขาใช้ครับพี่น้องครับ แซ่บครับ ก็หมดแล้วเด้นี่ก้อย ก้อยขม บ่มีนมย่างนะว่าสิสั่งมาหลายรายการอยู่ กับข้าวอยู่บ้านกับพ่อมีกิน ผมว่าสั่งแบบ ต้มแซ่บมาพร้อมกินผู้เดียวกินบ่หมดดอกพี่น้อง ข้าวเหนียวสองห่อนี่ก็แน่นแล้วผม อันนี้ก็เลยเวลามาสิบหก นาทีแล้วครับ โอ้ ผมก็ขออภัยนะครับที่ไปทางอีสานเลยครับ นะครับพี่น้องอาจจะก็ เพราะไงนี่คนอีสานว่าคนไทยแท้ ว่าได้แน่อย่างแน่ ก็ไทยแกมลาวครับพี่น้องครับ ครับก็ขอขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชมคนไหนชมจบ ทักมาครับเดี๋ยวผมมีอะไรแจกครับนะทักมาครับก็สวัสดีและขอบคุณครับสวัสดีจากใจครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ